วันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือเรื่องของเศรษฐกิจของสปปลาวนะคะ ที่มีการเริ่มฟื้นหลังวิกฤตค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับเพราะว่าหลายๆท่านคงทราบนะครับว่าสปปลาวเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของ
ค่ะ
ทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับที่ร่อยหรอลงนะครับโดยวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันปะทุเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่า
อืม
วันนี้ผมคิดว่าเราคงจะบอกได้ว่าเราขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสปปลาวนะครับเพราะว่า
อืม
วิกฤตเนี่ยท่าทางว่าจะใกล้ๆถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราดูจาก จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ของสปปลาวเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนวิกฤตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดแปดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ พอลงมาปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตัวเลขมันตกลงไปที่ สิบห้าจุดสี่เจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจาก
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แน่นอนส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลาวกีบอ่อนค่ามากเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเราก็คุยเรื่องนี้กันอะไรกันเรากันหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าปี
อือฮึ
อ่า
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับตัวเลข จี ดี พี เนี่ยกลับขึ้นมายืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐได้ละนะครับเอ่อก็คือตัวของ จี ดี พี เนี่ยเป็นบวกต่อกันต่อเนื่องละนะครับปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ถ้าปีนี้ตัวเลขออกมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเผลอๆอาจจะกลับมายืนที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือใกล้ๆกับก่อนวิกฤตได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ
อืม
จี ดี พี เพราะว่าพอหนี้สาธารณะเป็นตัวตั้งมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าฐานมันก็คือตัว จี ดี พี มันยาวขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ debt to จี ดี พี ratio เนี่ยจากจุดสูงสุดนะครับเมื่อปีที่แล้ว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะลงมาเหลือต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในขณะเดียวกัน ความช่วยเหลือของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือตัวของ เวียดนามนะครับจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยมันเริ่มผลิดอกออกผลมากๆละนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่เราพูดกันมาตลอดนะครับก็คือลาวแลนด์ลิงก์นะครับที่พัฒนาต่อเป็นลาวโลจิสติกลิงก์ซึ่งสปปลาวเองก็พูดถึงนโยบายจินตนาการใหม่มาตั้งแต่ปี
อือฮึ
สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับอันหนึ่งซึ่งผมได้ยินตั้งแต่สมัยผมเริ่มเริ่มทำงานเป็นอาจารย์นะครับก็คือเรื่องว่าลาวจะมีท่าเรือน้ำลึกแห่งแรก นะครับ
อ่า
วันนี้ท่าเรือน้ำลึกแห่งแรกของลาวเปิดใช้ละนะครับแต่ว่าท่าเรือน้ำลึกแห่งแรกของลาวไม่ได้อยู่ในสปปลาวเพราะว่าสปปลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลนะครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าท่าเรือน้ำลึกแห่งแรกของสปปลาวอยู่ที่จังหวัดหาตินนะครับของประเทศเวียดนามนะครับ ท่าเรือนี้ชื่อว่าท่าเรือหวุงอ่างนะครับคนที่ลงทุนก็คือลาวเวียด International Port นะครับ Joint Stock Company นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทร่วมลงทุนระหว่างลาวกับเวียดนามนะครับหวุงอ่างเนี่ยอยู่ห่างจากสปปลาวไปประมาณสักแค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็
อืม
เวียดนามเองก็ให้สิทธิ์นะครับสปป.ลาวสามารถใช้พื้นที่นี้ทำท่าเรือได้เบื้องต้นห้าสิบปี พร้อมกับจะต่อสัญญาได้ถึงเก้าสิบเก้าปีนะครับแล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเปิดใช้งานละนะครับท่าจอดเรือที่หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับตรงนี้มันจะทำให้ภาพโลจิสติกของลาวอย่ามองแค่ลาวกับเวียดนามนะครับต้องมองให้มันยาวกว่านั้นนะครับเพราะว่าบริเวณของ
ฮะ
ท่าเรือหวุงอ่างนะครับซึ่งอยู่ตอนกลางของเวียดนามมันก็จะตรงกับตอนกลางของสปป.ลาวที่แขวงคำม่วน และแขวงคำม่วนมันก็จะตรงกับจังหวัดนครพนมของประเทศไทยด้วยนะครับเพราะนั้นจากนครพนมไป ท่าแขกหรือว่าคำม่วนเนี่ยเรามีสะพานมิตรภาพแห่งที่สามจำได้ไหม
อือหือ
ฮะ
สะพานมิตรภาพแห่งที่สามใช้ถนนหมายเลขสิบสองนะครับก็จะสามารถวิ่งจากคำม่วนไปจนถึงวุงอางหาดลิงซึ่งเป็นท่าจอดเรือได้นะครับระยะทางตรงนี้จะทำให้ไม่น่าเชื่อนะฮะนครพนมของเราถ้าจะไปทะเลเนี่ยไปทะเลที่เวียดนามใกล้กว่าลงทะเลที่ท่าเรือแหลมฉบัง อ่า
อ๋อ
จากนครพนมเนี่ยนะครับถ้าใช้สะพานมิตรภาพแห่งที่สามไปลงท่าเรือที่หวุงอ่างเนี่ยถนนหมายเลขสิบสองคนไทยใช้กันเยอะมากอยู่แล้วนะครับแต่ระยะทางแค่สามร้อยห้าสิบกิโลเมตร แต่ถ้าจากนครพนมลงมาที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยระยะทางเจ็ดร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ
โอ้โหครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
เพราะฉะนั้น ครึ่งต่อครึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ระยะเวลาในการเดินทางพอๆกันอยู่เพราะว่าถนนในลาวถนนในเวียดนามคุณภาพมันยังไม่ดีนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยเขากำลังจะพัฒนารถไฟครับ เขาจะพัฒนารถไฟเชื่อมจากคำม่วนไปจนถึงบุงอ่างฮาติน
อืม
ซึ่งตอนนี้คนที่คิดว่าอาจจะเข้ามาเป็นคนทำรถไฟเส้นนี้อาจจะกลายเป็นเกาหลีใต้นะครับเพราะว่า
อืม
มันจะเป็นรถไฟคนละระบบกับเวียงจันทร์ที่ขึ้นไปจนถึง ขึ้นไปจนถึง จีนใช่ไหมฮะ
จีน
เพราะฉะนั้นเราต้องดูต่อนะครับว่าเอ๊ะแล้วโครงการของเราอ่ะเรายังไม่เคยพูดเลยนะว่าเราจะมีรถไฟไปเชื่อมนครพนมได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าสามารถที่จะเชื่อมนครพนมได้เนี่ยเราอาจจะมีทางออกที่เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ได้อีกแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นแล้วว่าระบบที่เรียกว่า
ฮะ
Lao Logistics Link เนี่ยมันเริ่มทำงานแล้วนะครับแล้วมันก็ทำให้เห็นด้วยนะครับว่าท่าเรือตรงนี้เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่เชื่อมโยงจากไทยลาวเวียดนามเท่านั้นแต่เขามองถึงการเชื่อมโยงกับอีกหนึ่งพันธมิตรของสปป.ลาวด้วยเพราะว่าปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีเฉลิมฉลองหกสิบห้าปีความสัมพันธ์ของลาวกับรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเขามองการเชื่อมโยงท่าเรือหวุงอ่างตรงนี้ไปจนถึงวลาดิวอสต็อก
อืม
ของรัสเซียนะครับเพราะว่าลาวเองกับรัสเซียก็ใกล้ชิดกันมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะในช่วงก่อนที่จะในช่วงก่อนที่จะเกิดสงครามอินโดจีนครั้งที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเห็นชัดเจนนะว่าเวลาสร้าง infrastructure อย่าคิดแต่จะสร้าง infrastructure อย่าคิดแต่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานแต่ต้องคิดด้วยว่าถ้ามีโครงสร้างพื้นฐานแล้วมันจะมีสินค้ามาลงไหม
อือหือ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างวลาดิวอสต็อกกับวุงอ่างของลาวที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขาเตรียมสำหรับรับเรื่องของพลังงาน ในอนาคตมันอาจจะพัฒนาไปสู่การมีท่าเรือพลังงานนะครับแต่ถ้านี้ไม่พอเพื่อเฉลิมฉลองความร่วมมือระหว่างเวียดนามเอ้ยขอโทษลาวกับรัสเซียเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีหลายๆเรื่องตามมาอีกนะครับแต่ว่าขอพูดเวียดนามก่อน
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งซึ่งเราคุยกันในรายการของเราตั้งแต่ช่วงที่ลาวเกิดวิกฤตเศรษฐกิจใหม่ๆว่าประเทศไทยต้องใช้โอกาสตรงนี้แหละในการที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์
อืม
ในการที่จะให้ความช่วยเหลือในการที่จะผูกมิตรให้ทุนการศึกษาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อนบ้านเวลาที่เขาอยู่ในภาวะที่ มีวิกฤตที่สุดอ่ะเขารู้ว่าไทยเป็นเพื่อนเขา
อือฮึ
แต่แล้วในที่สุดเราก็เห็นแหละว่านโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของเรามันไปพูดกันแต่กางเกงช้างนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
คนที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ดีมากๆก็กลายเป็นเวียดนาม
ค่ะ
เวียดนาม
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามเห็นตรงกันเห็นตรงกันแต่ที่ผมเคยพูดในรายการแต่คนไทยไม่แต่รัฐบาลไทยไม่เอานะครับก็คือเอ่อ เมื่อก่อนนี้พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามรุ่นลูกรุ่นหลานกับรุ่นลูกรุ่นหลานของกองทัพพม่าเนี่ยเขาใกล้ชิดกันมาก เพราะในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ ที่พม่าเขาเปิดประเทศรอบแรกเนี่ยเดินทางสู่ประชาธิปไตยเนี่ยเวียดนามจับคู่ลงทุนกับพม่าเยอะมาก แล้วเนื่องจากเวียดนามเขาเพิ่งเริ่มลงทุนนอกประเทศเขาก็จับคู่กับพม่าที่ใกล้ชิดกันระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับกองทัพก่อน แต่พอเกิดปฏิวัติรัฐประหารในเมียนมาปุ๊บ เวียดนามก็ไม่สามารถไปพม่าได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่รัฐประหาร สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเวียดนามก็เปลี่ยนเรดาร์มาลงทุนที่ลาวเยอะขึ้นเพราะถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านและอยากที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าในความเป็นจริงก็คือการสร้าง Friends of Vietnam เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย เวียดนามลงทุนในสปป.ลาวไปแล้ว ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องท่าเรือไม่ใช่แค่เฉพาะการเชื่อมถนนแต่อีกโครงการหนึ่งซึ่งต้องจับตาดูด้วยก็คือทางด่วนครับ
อืม
ที่จะเชื่อมระหว่างเวียงจันทร์กับฮานอย เพราะเราจะเห็นทันทีนะครับว่าโมเมนตัมตอนนี้เปลี่ยนละในขณะที่กัมพูชาทำตัวเป็นศัตรูรอบข้างกับประเทศเพื่อนบ้าน
อือฮึ
อย่างเช่นกรณีสร้างคลองฟูนันเตโชซึ่งจะไปกระทบกระเทือนกับเวียดนามโดยตรงสปป.ลาวกับเวียดนามใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นผ่านทางถนนเส้นสำคัญเส้นหนึ่งนะครับ
อืม
แน่นอนไม่ใช่เฉพาะกรณีของสปป.ลาวกับเวียดนามเท่านั้นสปป.ลาวกับรัสเซียด้วยนะครับปีที่แล้วเนี่ยทองลุนศรีสุริตนะครับเดินทางเอ้าไม่ใช่ปีที่แล้วเดือนที่เดือนที่แล้วนะครับกรกฎาคมคุณประธานประเทศทองลุนศรีสุริตเนี่ยเดินทางไปเยือนรัสเซียวาระครบรอบ หกสิบห้า ปีความสัมพันธ์สปป.ลาวกับรัสเซียนะครับเขาได้ดีลเจ็ดเรื่อง เจ็ดเรื่องนี้มีเรื่องอะไรบ้าง รัสเซียจะสนับสนุนเรื่องแรกสุดเลยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ครับ
ฮะ
เพราะต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เวียดนามเองกำลังจะเดินหน้าสู่พลังงานทางเลือกเพราะเขารู้ว่าอุตสาหกรรมในอนาคตต้องใช้พลังงานทางเลือกและเขาเลือกที่จะไปนิวเคลียร์และเขาจะได้นิวเคลียร์จากรัสเซีย เพราะฉะนั้น เทคโนโลยีต่อยอดจาก by product ของนิวเคลียร์สปป.ลาวกับรัสเซียก็จะดูต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันมีโรงปฏิกรณ์ใกล้ๆบ้านเนี่ยจะสามารถเอาพลังงานนิวเคลียร์นี้มาใช้เรื่องการเกษตรมาใช้เรื่องการแพทย์ยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นเจ็ดความร่วมมือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกนี้หมดเลยครับ นิวเคลียร์แพทย์การศึกษาอุตสาหกรรมการค้าเกษตรแล้วก็เพิ่มอีกสองเรื่องก็คือกฎหมายกับทรัพยากรน้ำเพราะเราก็จะเห็นลาวกับเวียดนามเนี่ยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นมีพรรคต้องพูดถึงความร่วมมือที่ซีย่ำปึกมากกว่านั้นอีกก็คือลาวจีนเวียดนามและรัสเซีย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเร็วๆนี้เราจะเห็นการร่วมซ้อมรบกัน ระหว่างลาวกับจีนเพื่อเป็นการสั่งสอนประเทศเพื่อนบ้านถูกไหมครับเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านของลาวเองก็แกล้งยิงอาวุธไปตกในลาวเพื่อที่จะทำให้ลาวคิดว่าอาวุธนั้นมาจากอีกฟากหนึ่งของชายแดน
ฮะ
ถูกต้องไหม
อืม
อืม
เพราะนั้นแล้วในขณะเดียวกันไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยก็พยายามที่เอาใจออกห่างจีนถูกต้องไหมอยากจะไปสนับสนุนมหาอำนาจอีกซีกโลกหนึ่งเพราะฉะนั้นลาวกับจีนก็จะต้องแสดงพลังโดยการบอกว่างั้นเดี๋ยวเรามาร่วมซ้อมรบกันดีกว่า
อ่า ฮะ
จะได้ได้เห็นว่าแสนยานุภาพของจีนของลาวของเวียดของรัสเซียรวมกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะนั้นเราเห็นชัดเจนแล้วว่านาทีนี้เนี่ย
อืมอันนี้
นาทีนี้เนี่ยสปป.ลาวเริ่มฟื้นนะครับในขณะที่บางประเทศก็กำลังเดินหน้าสู่ความวิบัตินะครับ
ฮะ
อืม
เช่นเดียวกันนะครับนอกจากลาวเวียดรัสเซียแล้วจีนเองก็ยังเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่อยู่นะครับถ้าเวียดลงทุนในลาวประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านเนี่ย จีนลงทุนในลาวไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้าน ใน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยแยกออกมาเป็นแปดร้อยโครงการนะครับโครงการที่เป็นเรือธงเลยก็คือรถไฟลาวจีน ซึ่งแน่นอนรถไฟลาวจีนมูลค่า หกแสนล้านเนี่ย คนชอบวิพากษ์ก็ หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย คนชอบวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่ามันเป็นกับดักหนี้ แต่เราก็คุยกันในรายการว่ามันไม่ใช่มันเป็นการร่วมลงทุน
อืม
และตอนนี้มันกลายเป็นแหล่งรายได้หลักเลยนะที่ทำให้เงินตราต่างประเทศมันไหลเข้าสปป.ลาวและเขาแก้ปัญหาเรื่อง งบประมาณเรื่องเรื่องทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าตั้งแต่ operate มาจนถึงวันนี้เนี่ยมีสินค้าวิ่งผ่านท่าเรือแล้วก็ท่าบกไอ้ท่ารถไฟท่าบกของลาวไปแล้วสิบห้าล้านตัน cargo แล้วก็คิดเป็นมูลค่ามากกว่า แปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ย มันทำให้เราเห็นนะว่าไอ้โครงการ backbone โครงการกระดูกสันหลังทางด้านโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเชื่อมลาวเวียดรัสเซียเชื่อมลาวเข้าสู่จีนเนี่ยมันเริ่มทยอยเห็นผลเรื่อยๆนะครับและอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ลาวเองก็เนื้อหอมนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ทางรัสเซียทั้งจีนเนี่ยก็อยากลงทุนในเรื่องของ rare earth ในลาวนะครับเขามองว่ามีศักยภาพอยู่ประมาณสักแปดสิบเหมืองแร่
อืม
rare earth นะครับเช่นเดียวกับเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำอีกสิบหกเขื่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดมากขึ้นว่าเออ วิกฤตเศรษฐกิจของลาวเนี่ยมันเริ่มหาทางได้ละก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสปปลาวอีกรอบหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้โดยใช้เวลาเร็วมากนะครับถ้านึกว่าวิกฤต
ค่ะ
ฮะ
เริ่มต้นในช่วงปลายปลาย สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว จุดต่ำสุดคือ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็เกือบจะกลับมาอยู่ที่เดิมได้แล้ว
ครับอาจารย์ครับแล้วก็เรื่องของกำแพงภาษีของสหรัฐเรื่อง tariff เนี่ยจะมีผลกระทบต่อเรื่องการทำรายได้ของสปปลาวไหมครับ
คือลาวโดนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
แต่มูลค่าการค้าระหว่างลาวกับสหรัฐมันน้อยมากอยู่แล้วอะ
ใช่
อืม ค่ะ
เมื่อเทียบกับมิตรภาพของเขาระหว่างลาวเวียดนามจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ย ผมคิดว่าเขาเองก็คงมองทางเลือกว่าในที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่าสหรัฐอเมริกาจะเน้นสร้างกำแพงภาษีแล้วก็เรียกทุกคนมาดีลแบบนั้น สู้ฉันไปสร้างพันธมิตรอื่น ที่จริงใจแล้วก็ทำให้เขาเห็นประโยชน์จริงๆมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันทำให้เราเห็นครับว่าการคงอยู่ของรัฐเล็ก
อืม
โดยเฉพาะรัฐที่มีข้อจำกัดเยอะๆอย่างเช่นสปปลาวเนี่ย นโยบายกับประเทศเพื่อนบ้านคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วมันก็ตามมาด้วยคำถามใหญ่ก็คือแล้วเรากับประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อืม
ประเทศไทยกับสปปลาวที่ไม่ใช่แค่ใกล้ชิดในเรื่องของพรมแดนแต่ใกล้ชิดกันในเรื่องของวัฒนธรรมภาษาประเพณีศาสนา แล้วเราเองก็
เชื้อชาติ
เออเชื้อชาติถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะทำดีๆกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอ่ะเพื่อที่จะทำให้ทั้งคู่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะสู้เรื่อง infrastructure ของหลายๆประเทศไม่ได้แต่ผมยังคิดนะครับว่าเรายังมีความสามารถในเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของการศึกษาการแลกเปลี่ยนภาคประชาชนถูกต้องไหมครับไปเน้นเรื่องที่เราต้องการนำเสนอในเวทีโลกอย่างเช่นการพัฒนาอย่างยั่งยืนการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ต้องการนะครับลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดว่าเราให้ทุนการศึกษาเด็กจากสปปลาวมาเรียนที่ประเทศไทยเราเยอะๆเอาเข้าจริงๆเขาได้ความรู้ถูกต้องไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
เราได้ข้อมูลแต่ในขณะเดียวกันเงินที่เราให้ทุนน่ะ มันก็มาเป็นค่าเล่าเรียนในประเทศไทยไม่ใช่เหรอ ค่ากินค่าอยู่มันก็ตกอยู่กับแม่ค้าพ่อค้าที่ขายอาหารในประเทศไทยให้เช่าหอพักในประเทศไทยไม่ใช่เหรอ
ครับ
อืม
เงินมันก็ไม่ได้ออกไปไหนมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางอ้อมแต่เราได้เพื่อนบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีระหว่างกันมากยิ่งขึ้น นโยบายแบบนี้ผมคิดว่า มันยั่งยืนในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ มากกว่าจะโปรโมทเรื่องของกางเกงช้างแน่นอน
ค่ะ แล้วอาจารย์มองว่าตอนนี้เนี่ยมันยัง
ทำไมคุณสุชาติหัวเราะขนาดนั้นครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตอนนี้เรามีกางเกงหลายรูปแบบเป็นกางเกงช้างกางเกงแมว
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยความสำคัญมากที่สุดก็คือความเชื่อมโยงภาคประชาชน เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยประชาชนกับประชาชนไม่เคยมีปัญหา
ค่ะ
อย่าให้ประสบการณ์กับประเทศเพื่อนบ้านที่ครอบครัวผู้นำช่อฉนสองครอบครัวมีปัญหาระหว่างกันแล้วไฟลุกฮือจนในที่สุดกลายเป็นการปะทะระหว่างเพื่อนบ้านหรือในที่สุดกลายเป็นความเกลียดชังระหว่างคนในสองประเทศเรื่องอย่างนี้น่ากลัวที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราเองคงจะต้องเรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้แล้วมองภาพใหม่ว่าเรากับประเทศเพื่อนบ้านเราจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเราจะเป็นเพื่อนที่ดีกันได้อย่างไร
ค่ะ
อืม ว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่เราได้รับรู้รับทราบว่าทางสปปลาวเนี่ยเขาเรื่องของเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นอันใหม่นะครับที่ผมได้รับรับทราบรับรู้เรียนจากอาจารย์นะครับว่าเขามีท่าเรือโดยพออาจารย์พูดบอกว่าเขามีท่าเรือน้ำลึกฮะ
งงเลยใช่ไหมจะมีได้อย่าง
ท่าเรือน้ำลึกงงเลยครับอยู่ตรงไหนของแม่น้ำโขงที่จะลึกขนาดนั้น
ถูกต้องไหม ใช่ไหมครับแล้วอีก
เขาของเขาท่าเรือเขา อืม
ครับอีกอันหนึ่งซึ่งผมอยากจะพูดถึงกันด้วยก็คือเวลาเราพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านอ่ะตอนที่เขามีข่าวดีเราไม่ค่อยคุยกัน
ค่ะ
อืม
เรามักจะคุยกันเพราะเวลามีข่าวร้ายในประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้พอเขาเราเริ่มเห็นว่าเออเขากำลังจะพัฒนาต่อยอดแล้วเราเองก็มีคนไทยที่ไปทำการค้าไปทำการลงทุนไปทำงานอยู่เยอะ
อืม
เราก็ควรจะต้องช่วยกันนะครับในการที่จะทำให้เขาพัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วประโยชน์มันก็จะตกอยู่กับคนของทั้งสองประเทศครับ
ใช่แล้วค่ะ อาจารย์คะ เช้านี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราต้องแสดงความยินดีกับสปปลาวด้วยนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยในเช้านี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ